โค้ชเนโค้ชเน สอนวิธีการไต่ราวไป Spartan ให้ดูหน่อย
ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกัน ฝากกันนะครับ การไต่ราวนะครับ เราจะไต่ยังไงให้มันพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วที่สุด เราต้องใช้เทคนิคการบิดสะโพกนะครับ บิดสะโพกซ้าย ขวา สมมุติว่าเราจะเอามือซ้ายไปจับ เราต้องบิดสะโพกทางซ้าย มือขวาจับบิดสะโพกขวา บิดสะโพกซ้าย บิดสะโพกขวา แล้ววิธีการจับนะครับ เราจะไม่ห้อยแขนสุดนะ เราจะเกร็งกล้ามเนื้อไว้นิดหนึ่งลักษณะนี้ อ่างอศอกไว้เล็กน้อย ไม่ปล่อยสุด ถ้าปล่อยสุดมันจะไม่มีแรงโหนนะครับเกร็งนิดนึง แล้วมันจะมีแรงโหน นะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะ เดี๋ยวจะทำแบบยาวๆให้ดู แต่ถ้าใครที่จะฝึกนะครับ ควรจะหาพื้นที่หรือว่าบาร์ที่มั่นคงนะครับ อันนี้ผมแค่สาธิตให้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บวิ่งมาเจอ ปึ้ง ไปไป ไป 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 อ่า แค่นี้เราก็จะสามารถไต่ได้เร็วนะครับ แล้วก็ มีเทคนิคเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ลองนำไปฝึกกันดูครับ
Easy.
Good.